สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันทำงานของพี่สาวตุ้มเหมือนเดิมนะ พี่สาวตุ้มมีเพื่อนร่วมงานแค่หนึ่งคนเท่านั้นวันนี้นะคะ จะต้องบริหารงานให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าจะได้สวมหัวโขนอยู่ก็ตาม พี่สาวตุ้มจะต้องทำงานด้วยความมีพระเดชพระคุณ นั่นก็คือจะต้องลงมือทำงานกับเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ แม้ว่าจะได้ตำแหน่งรักษาการแทนก็ตามนะคะ ก็ต้องลงมือลงแรงช่วยกันงานถึงจะเสร็จสมบูรณ์นะคะ แต่ก็เขาก็ทำหน้าที่เป็นลูกน้องที่ดีนะคะ เตรียมงานให้พี่สาวตุ้ม วันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดทำงานนะคะ ยังเป็นชุดส่วนตัวอยู่เพิ่งจะมาถึงที่ทำงาน เมื่อเขาเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย น่าจะไปเอากาแฟมาให้พี่สาวตุ้มเป็นอาหารเช้านะคะ เพราะว่ากองทัพมันต้องเดินด้วยท้องนะ เสียงก็ยังแหบๆแห้งๆอยู่เหมือนเดิมนะคะ อาการไอลดลง ไม่มั่นใจว่าตัวเองเป็นภูมิแพ้แพ้อากาศ แพ้เกสรดอกไม้ หรือว่าเป็นวิบวับรอบสองนะ แต่ว่าอาการมันก็ไม่ได้หนักนะคะ มันไม่ได้มีอาการเหมือนคราวที่แล้วนะคะ พี่สาวตุ้มก็เลยไม่ตรวจ ตัดสินใจไม่ตรวจ เพราะว่าถ้าตรวจก็ต้องอยู่บ้าน ถ้าอยู่บ้านก็คือไม่มีใครทำงาน พี่สาวตุ้มต้องบริหารงานให้ได้ณวันนี้ณตรงนี้นะคะ วันนี้ก็มีเพื่อนร่วมงานแค่หนึ่งคนที่มีตำแหน่งเป็นลูกน้องนะ พี่สาวตุ้มเป็นผู้บังคับบัญชานะคะ รักษาการแทน ได้รับหัวโขนแค่1เดือนนะคะ ตามที่ได้พูดไป แต่ว่าก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดที่ผ่านมาก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เมื่อวานก็ผ่านไปได้ด้วยดีที่พี่สาวตุ้มทำคลิปสั้นๆลงไป 3 นาทีนะคะ วันนี้ก็จะประมาณนั้นนะคะ เป็นวันที่ร้อนที่สุดนะคะ วันนี้ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ 31 องศา เช้าๆตื่นขึ้นมาพี่สาวตุ้มอาบน้ำ มีความรู้สึกว่ามันร้อนเหมือนที่เมืองไทยนะ ขณะที่กำลังแต่งตัวเนี่ยก็ต้องเปิดพัดลมนะ เพราะไม่งั้นเหงื่อนี่แบบไหลโชกเลยนะคะ วันนี้ก็จากลงรถเมล์แล้วก็เดินมาที่ทำงานเนี่ยนะคะ ก็ร้อนอยู่เสียทีเดียวนะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะต้องมอยผมขึ้นแล้วนะคะ อันนี้ก็ปล่อยก่อน ปล่อยให้มันหายใจก่อน เพราะว่ารวบตลอดรวบมากก็เจ็บหนังหัวนะ คลิปสั้นๆ เพราะว่าพี่สาวตุ้มไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ตัดคลิปไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ออกมาใช้หมัดแยบเหมือนที่เคยพูดที่เคยบอกนะคะ ว่ามาสวัสดีด้วยความคิดถึงเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขในวันหยุดสุดสัปดาห์นะ วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะศุกร์แล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรืออะไรก็แล้วแต่ทำงานยาวไปก็ขอให้ทำงานอย่างราบรื่นและมีความสุขนะคะ พี่สาวตุ้มก็ยังคิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็จะมีไลฟ์บ้าง แต่ว่าพรุ่งนี้อาจจะมีลุ้นนะว่าจะได้ไลฟ์หรือเปล่านะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็โปรแกรมเนี่ย ก็เต็มพิกัดเหมือนกันนะคะ ที่แน่ๆก็คือ วันแม่ที่ผ่านมานะ ลูกสาวก็ ไป คือเขาเรียกอะไรอะคะ ให้รางวัลคุณแม่ด้วยการพาคุณแม่ไปนวดนะคะ ที่ร้านไทยนะคะ มีนวดไทยนะ พี่สาวตุ้มพรุ่งนี้ก็มีนัดนวดนะคะ วันนี้ก็ทำงาน โอ้ยกล้ามขึ้นเลยนะคะ พี่น้องค่ะ <laughs> กล้ามขึ้นนะคะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ ขอให้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์สำหรับ ผู้ที่รับราชการนะคะเสาร์อาทิตย์มีความทำงานให้หยุดพักผ่อนอย่างมีความสุข ส่วนผู้ที่ทำงานก็ขอให้ทำงานด้วยความราบรื่นและมีความสุขนะคะสำหรับพี่สาวตุ้มก็หยุดเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าพิกัดเต็มเลยนะคะวันอาทิตย์มีเพื่อนลูกๆมาขอกินก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะพี่สาวตุ้มก็จะทำก๋วยเตี๋ยวให้ลูกๆกิน แล้วก็วันเสาร์ก็ไปพักผ่อนของตัวเองตามปกติ ถ้ามีเวลาก็จะแวบไป อาจจะข้ามไปฝั่งฝรั่งเศสไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่สาวตุ้มมาสวัสดีและขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปให้พี่สาวตุ้มนะคะ แล้วก็ใจเย็นๆนะคะสำหรับผู้ที่ เข้ามาเป็นเพื่อนใหม่นะคะพี่สาวตุ้มจะกลับไปหาแน่นอนแต่ช้าหน่อยนะคะ ขอบคุณและสวัสดี ทุกคนค่ะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีอีก